ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดบ้านกันอีกแล้วนะ ทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแขกมาบ้านนั่นเอง แขกผู้มีเกียรติจะมาบ้านเราเบลนะชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเบลก็เลยเก็บกวาดบ้านให้มันเรียบร้อย บ้านเบลอะไม่มีฝุ่นหรอกนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะไม่เก็บของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเบลก็เลยจัดการเก็บของให้มันเป็นที่เป็นทางแล้วก็ เก็บกวาดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะทุกคนจัดตกแต่งบ้านให้เรียบร้อยเวลาแขกไปไทยมาเขาจะได้มองแล้วแบบดูดีดูสวยเป็นมารยาทของคนอิหร่านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครั้งแรกนะทุกคนที่เบล มีเพื่อนแล้วแบบมีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านเนี่ยคือแม่ย่าน่ะโทรมาประมาณ 4-5 รอบเลยแกบอกว่าทำความสะอาดบ้านหรือยังทำกับข้าวหรือยังการทำกับข้าวของเบลก็คือแม่ย่าโทรมาหลายรอบแทบจะอยากมาเองเลยนะทุกคนว่าต้องจัดต้องเตรียมคือถ้ามีแขกมาบ้านเราต้องต้อนรับขับสู้ให้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะทุกคนเรายอมแพ้ไม่ได้คือแขกนี่ต้องได้รับบริการอย่างดีสำหรับเราคนที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยคนอิหร่านเขาจะรับแขกเก่งมากทุกคนแบบต้อนรับแขกทุกแทบจะปอกผลไม้ป้อนใส่ปากเลยนะจริงๆเขาต้อนรับแขกเขาดีมาก ทุกครั้งที่เบลไปบ้านแม่ย่านะทุกคนเบลก็จะเป็นแขกอยู่ประมาณ3วันไม่ใช่3วันละ2วันเป็นแขกอยู่ประมาณ2วันแม่ย่าก็จะต้อนรับขับสู้เอานู่นเอานี่มาให้กินทุกสิ่งทุกอย่างเสิร์ฟหลายสิ่งหลายอย่างเงี้ยแต่พอผ่านพ้นวัน2วันไปนะทุกคนถ้าเราอยู่ต่อเราจะไม่เป็นแขกแล้วนะเราต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ <laughs> ในตู้เย็นมีอะไรต้องหยิบกินเองแล้วพอจากนั้นก็คือจากแขกก็เปลี่ยนเป็นลูกสะใภ้คราวนี้อยู่ไปเรื่อยๆเราก็ต้องปฏิบัติแม่ย่าแล้วนะทีนี้พอ2วันแรกแกจะปฏิบัติเราอย่างดีเลยนะทุกคนรับเราแบบ เสิร์ฟเราอย่างดีแต่พอหลังจากนั้นนะคุณคะคุณต้องไปทำหน้าที่ลูกสะใภ้ค่ะหานู่นหานี่มาให้แม่ย่ากินเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเราจะเป็นแขกอยู่ 2-3 วันแรกวันถัดไปก็เป็นบุคคลธรรมดาจะทำหน้าที่ของเราต่อไปนี่ก็คือวัฏจักรของที่นี่นะคะจริงๆนะหลายๆคนที่มาอยู่ที่นี่หรือใครที่ยังไม่เคยมาอยู่หรือว่ายังไม่เคยมาเที่ยวจะไม่เข้าใจแต่ว่าคนอิหร่านเขาก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีของเขา เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาไปเลยจะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนคนที่เนี่ยชอบจัดตกแต่งบ้านบ้านจะหลังเล็กหลังใหญ่ก็จัดตกแต่งให้มันสวยงามเวลามีแขกไปไทยมาก็คือต้องเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วเวลามีแขกนะทุกคนการที่จะมีเพื่อนมาบ้านอ่ะเขาต้องนัดกันล่วงหน้าอย่างน้อยนัดกันล่วงหน้าสักชั่วโมง2ชั่วโมง ให้เราแบบเตรียมตัวเผื่อว่าบ้านเรารกรุงรังมีของเล่นเต็มบ้านเหมือนบ้านเบลเงี้ยต้องเก็บต้องทำความสะอาดก่อนไม่งั้นมีแขกมานะอายเขาตายเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่เก็บออกเสื้อผ้านี่ก็คือมาหือมามีเท่าไหร่นี่ costume ของเรานี่ขน ออกมาใส่มันเบิดเบลเอาไปเก็บไว้ในตู้เนี่ยพอจะใส่เปลี่ยนชุดนั้นไปเปลี่ยนชุดนี้เปลี่ยนชุดนี้ไปเปลี่ยนชุดนั้นแล้วยิ่งหน้าหนาวนะทุกคนถุงเท้านี่โอ้ มาหือมาถุงเท้าซักถุงเท้ามือละ88รอบจ้ะใส่ถุงเท้าที2ชั้น3ชั้นโอ้ยจะใส่อะไรนักหนาถ้าหิมะตกลงมานะทุกคนนี่เสื้อเบลว่านั้นจะเยอะกว่านี้นี่ยังน้อยนะขนาดเริ่มหนาวนะทุกคนมีเสื้อโค้ทเสื้อแจ็คเก็ตอะไรของนางไม่รู้นะเป็น costume เขานะใส่ยังทีละ2 2 2 4 2 4 6นางจะใส่แบบนี้เลย <laughs> ทุกๆหน้าหนาวจะคอลเลกชันของพ่อบ้านนี่ก็จะเป็น2 2 4 2 4 6 <laughs> ประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วเก็บนี่เก็บไม่ทันจริงๆคนทำรกมีอยู่3คนคนเก็บมีอยู่คนเดียวโอ้ยเขาจะเป็นลมก่อนจ้าเป็นลมก็ไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าพ่อบ้านนางบอกว่าเบลน่ะเป็นหุ่นยนต์จ้ะเป็นหุ่นยนต์จะเป็นลมอะไรก่อนเนาะนางบอกว่าเบลเป็นหุ่นยนต์ <laughs> ที่นางบอกว่าเบลเป็นหุ่นยนต์ก็คือเบลไม่หลับไม่นอนทุกคนเบลนอนอยู่นะเบลนอนก็ประมาณตี 3เพราะเวลาของเบลอ่ะคือเวลาที่เบลจะทำอะไรหรือจะตัดคลิปลงคลิปอ่ะเบลจะทำเฉพาะตอนกลางคืนเวลาที่เบลว่างคือเบลอะพากย์เสียงด้วยใช่ไหมจะให้เบลมานั่งพูดเอาตรงๆนะที่เบลทำคลิปแบบเนี้ยคือจะให้เบลมานั่งพูดไม่ได้เพราะว่าลูกพูดสวนแล้วเราก็ต้องเล่นกับลูกมันฟังดูแล้วมันแบบน่าเบื่อมันจะพูดอะไรก็เดี๋ยวก็มีลูกเสียงลูกหลายอย่างมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ในอันนี้ในความรู้สึกเบลนะเบลก็เลยมีความคิดว่าเบลทำแบบนี้มันจะทำเป็นหนึ่งคลิปมาได้เลยแบบเสียงดังฟังชัดตามสไตล์ของเบลอะเบลอยากทำแบบนี้เบลก็เลยทำแล้วเวลาการทำงานของเบลอะเบลก็จะทำเฉพาะตอนกลางคืนถ้ากลับมาอยู่อิหร่านนะตอนที่อยู่เมืองไทยก็มีแม่ช่วยเลี้ยงลูกเราก็มีเวลาทำตอนกลางวันได้แต่พอมาอยู่เนี่ยคือต้องเราเป็นทุกอย่างไงกับข้าวงานบงงานบ้านคือเราต้องเตรียมต้องทำก็คือมันเป็นหน้าที่หลักของเรา เบลก็ทำตามหน้าที่ตัวเองแล้วพอลูกหลับปุ๊บนอนหลับเบลก็ตัดคลิปแต่ว่าอัดคลิปเบลก็อัดไปทั้งวันแหละก็อัดนู่นจับนู่นจับนี่จะหยิบอะไรก็อัดคลิปไปด้วยแต่พอจะมาตัดคลิปอัดคลิปเงี้ยคือเราก็จะทำเฉพาะตอนกลางคืนเวลาที่ลูกหลับก็เป็นเวลา freedom ของเราเป็นเวลาว่างที่เบลว่างเลยจะเฉพาะตอนกลางคืนนะทุกคนตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มเป็นต้นไปถึงประมาณเอาเลยเอาถึงเช้าถึงสอดแจ้งก็อยู่ไปจ้าถ้าอยู่ได้ คือบางทีเราได้นับออเดอร์แบบมันเยอะใช่ไหมบางทีนับออเดอร์เขียนออเดอร์อย่างเงี้ยบางทีมันหลายอย่างเราก็อ่านทำความเข้าใจแล้วว่าไม่ให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดเราก็จะนับออเดอร์นู่นนะบางทีตี 3ตี 4เนาะเราก็ไม่ได้นอนทุกคนพอหลับเผลอหลับไปมาโหลดคลิปอีกทีเมื่อวันก่อนก็โหลดคลิปผิดอะไรเอ่ยโอ้ยโหลดคลิปผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆพอมาโหลดใหม่นู่นประมาณ5ชั่วโมงกว่าจะโหลดได้จ้า แล้วเบลอะทุกคนเชื่อไหมเบลรู้สึกว่าเบลเหนื่อยมากๆเบลไม่ได้นอนคนไม่ได้นอนอยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมาเลยนะจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนั่งร้องไห้อยู่ในรถพ่อบ้านก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าโอ๊ยทำไมร้องไห้อย่างเงี้ยลูกๆก็แบบมองว่าเบลน่ะร้องไห้เบลก็ร้องไห้จริงๆนะทุกคนพอเบลโหลดคลิปใช่ไหมแล้วพอนี้เบลเปิดคลิปไปแบบเปิดคลิปเป็นสาธารณะแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าเบลอะ ลงคลิปซ้ำเบลก็อ๋อทำไมลงคลิปซ้ำพอไปดูอู้มันซ้ำจริงเบลก็เลยลบอันนั้นก็ออกแล้วก็มาโหลดใหม่พอจะมาโหลดใหม่โหลดไม่ได้ทุกคนแล้วพ่อบ้านนางก็อัดคลิปอัดอะไรของนางเสร็จนางก็แบบโหลดปุ๊บของนางแป๊บเดียว20นาทีได้ของเบล5ชั่วโมงแล้วทีนี้พ่อบ้านนางก็พูดนะทุกคนว่า นางบอกเบลว่าเห็นไหมนี่ของฉันโหลดได้แล้วนางก็พูดเล่นๆนะทุกคนแต่ว่าเราก็คือแบบอุ๊ยเราเหนื่อยอะทุกคนเราเหนื่อยมากทำไมของเราโหลดไม่ได้คือแบบเบลเหนื่อยอะเบลก็เลยทีนี้แบบทำไมต้องพูดแบบเนี้ยไม่ชอบเลยเบลรู้สึกว่าไม่ชอบเบลก็ร้องไห้เลยทุกคนฉันเหนื่อยมากเลยคือในความรู้สึกนั้นเบลก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเบลมันยากจังเลยยากตั้งแต่เกิดเลยจะทำอะไรก็ยากไปหมดจะมีเงินก็ยากไปหมดเนี่ยในความรู้สึกของเราเราคิดแบบนี้เราน้อยใจในตัวเองเนาะเราคิดถึงไปตอนที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆคนเดียวทำงานกลับมาเที่ยงคืนนอนอย่างเงี้ยคือเอาแบบเอาแอลกอฮอล์เป็นตัวช่วยเป็นหลักถึงจะอยู่ได้นะทุกคนไม่งั้นอยู่ไม่ได้แล้วก็ร้องไห้ก็บ่นอย่างเงี้ยพ่อบ้านก็แบบฟังนางก็แบบตกใจว่าเบลทำไมร้องไห้หรือว่านางเป็นคนพูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นอยากให้เราอารมณ์ดีอะทุกคนแต่ว่าเราไม่อารมณ์ดีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเราก็เลยร้องไห้ออกมาเบลก็ร้องไห้แบบพ่อบ้านก็นางก็โอ๋เบลนะทุกคนฉันก็พูดเล่นเฉยๆไม่ได้ไอ้นี่อะไรเนี่ยเปลี่ยนโทรศัพท์กันไหมนางบอกเบลนะทุกคนนางบอกว่าเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปก็ได้เธอก็เอาเครื่องนั้นมาให้ฉันอย่างเงี้ยเปลี่ยนโทรศัพท์กันไหมมันจะได้โหลดเร็วกว่านางก็บอกเบลอย่างงี้เงินที่หามาได้ฉันก็ให้เธอหมดเลยนางก็บอกเบลอย่างงี้นะทุกคน <laughs> ผัวก็ไม่รู้จะแบบจะออกแบบปลอบใจเรายังไงเบลก็ร้องไห้ออกมาไม่ใช่อะไรนะทุกคนเบลง่วงนอน <laughs> กลับมาใช่ไหมพอเลิกร้องไห้พ่อบ้านก็ว่าเลิกร้องไห้เช็ดน้ำตาเดี๋ยวพาไปซื้อมาม่าแล้วก็ไปซื้อของกินแล้วมาทำของกินแล้วคราวนี้พอได้ต้มมาม่ากินข้าวพอกินต้มมาม่าเสร็จใช่ไหมพอกินต้มมาม่าเสร็จพ่อบ้านก็เลยว่านอนก่อนไหมค่อยทำอย่างอื่นนางบอกงี้โหลดคลิปโหลดไปเลยเดี๋ยวฉันดูให้เบลก็นอนหลับไปทุกคนเออ จริงเราง่วงนอนเฉยๆแหละร้องไห้ปานเด็กน้อย <laughs> เหมือนน้องอดินเดะเลยน้องอดินเวลาที่นอนไม่ได้แบบอยากเล่นแล้วแบบเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆคนเหนื่อยมากๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆแล้วแต่ว่าก็อยากเล่นอยู่ก็เลยร้องไห้ออกมาเป็นแบบร้องแบบหยุดไม่ได้เลยนะทุกคนเบลก็คงจะเป็นแบบนั้นอ่ะเพราะว่านางก็แบบเนี่ยทุกวันนี้ยังล้อเบลอยู่นะเออฉันเหนื่อยฉันไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนางก็ล้อเบลนะทุกคนก็คนมันเหนื่อยอะเนาะทุกคนบางทีเบลเองก็กดดันตัวเองมากเกินไปไหมอันนี้ก็คือถามความรู้สึกตัวเองในใจเรากดดันตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าวะ นั่นก็คือถามตัวเองอยู่ซ้ำๆนะทุกคนแต่ว่าคือถ้าเราได้ทำงานก็มีความสุขไปอีกแบบแต่ว่าเหนื่อยก็อีกแบบมันก็คนละอย่างถ้าเราได้พักได้ผ่อนบ้างมันก็คงจะไม่เหนื่อยเนาะแต่นี่ก็คือมันผิดที่ตัวเบลเองเบลอะไม่หลับไม่นอนเองเบลเป็นบ้าเป็นบอกับงานเองคือแต่พอได้กินข้าวอิ่มแล้วก็เราก็ได้พักผ่อนพอตื่นขึ้นมาเบลก็รู้สึกดีขึ้นนะทุกคนอารมณ์แบบร้องไห้แบบมันก็หายไปเลยหรือว่าเบลเป็นโรคซึมเศร้าทุกคน มันมีไหมมันมีแบบในความรู้สึกนั้นหรือเปล่ามันมีไหมมันเป็นแบบเหมือนโรคซึมเศร้าไหมเบลเข้าข่ายไหมอยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมาเองเป็นตุเป็นตะไปเลย <laughs> มันเป็นยังไงเบลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโรคซึมเศร้ามันเป็นยังไงหรือเป็นเพราะเบลหิวไม่รู้เหมือนกันเบลสงสัยหิวข้าวแหละทุกคน <laughs> วันนี้ทำความสะอาดตอนประมาณบ่าย 3นะทุกคนทำจนถึงมืดค่ำเลยนะเบลกินข้าวเย็นเสร็จเบลยังมาทำต่อนะโต๊ะตัวนี้น่ะเบลยังไม่ได้เอาออกมาใช้เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมมันเป็นกระจกใช่ไหมมันเคยบาดขาเบลเลือดออกเยอะมากยังเป็นแผลเป็นถึงทุกวันนี้เบลก็เลยเอาไปเก็บไว้เพราะว่าน้องอดินก็เอาเข่าไปชนเวลาเตะฟุตบอลก็เอาเข่าไปชนอย่างเงี้ยก็เป็นเลือดออกเบลก็เลยไม่เอามาใช้เวลามีแขกไปไทยมาบ้านอ่ะเบลถึงจะเอาออกมานะทุกคนผ้าปูโต๊ะอันเนี้ยเบลซื้อมาจากเอ็ดฟาฮานตอนที่ว่าเบลไปเที่ยวกับพ่อบ้านเบลซื้อมา2ผืนผืนสีแดงแล้วก็ผืนสีฟ้า ซื้อมาให้แม่ย่าด้วยผืนหนึ่งเป็นสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าแม่ย่าแกไม่เอาแกก็เลยเอามาให้เบลใช้เนาะแต่ว่าผืนสีฟ้ากับผืนสีแดงเบลยังใช้ปูกินข้าวอยู่ทุกวันนี้นะทุกคนผ้ามันยังดีแต่ว่าสีมันก็เริ่มเลอะไปแล้วแหละเพราะว่ามันก็อยู่กับเรามาประมาณ6ปีแล้วเนาะแต่ผืนนี้เป็นผืนที่เบลเก็บไว้ตลอดแม่ย่าบอกเสมอ สิ่งของที่ว่าเอาไว้รับแขกเราก็จะเก็บไว้ใส่ถุงอย่างดี อันไหนที่เราใช้ประจำมันจะเก่าแค่ไหนเราก็ใช้มันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามีแขกไปไทยมามาบ้านนะเราต้องแบบเป็นหน้าเป็นตาหน่อยก็เอาของใหม่ๆมาใช้หน่อย เนี่ยผ้าผืนนี้เบลก็จะเก็บอย่างดี แล้วก็เอามาปูโต๊ะอย่างนี้นะทุกคน โต๊ะอันนี้ก็ได้มาจากบ้านแม่ย่าเหมือนกัน กระจกก็เอามาจากบ้านแกแหละแกให้มาเนาะ ก็เอามาใช้นะทุกคน กระจกเบลก็จะเอาไปซ่อนไว้ แล้ว โต๊ะเนี่ยก็เอาไปไว้ในห้องน้องอดิน ถ้าแบบมีแขกมาก็จะเอาออกมาใช้แบบนี้ ก็เก็บทำความสะอาดก็มีโต๊ะตั้งเนี่ยก็จะดีมาก ถ้ามีเงินจริงๆนะทุกคนอยากไปซื้อโต๊ะเป็นโต๊ะไม้กลมๆอยู่หรอกเอามาวางมันจะได้แบบไม่โดนเหลี่ยมไม่โดนกระจกนะ แต่ถามพ่อบ้านอยู่ว่าโต๊ะไม้อันนึงนะพ่อบ้านบอกว่าใช้เงินเป็น 6,000 เลยนะนางบอกนะ ไม่เกินนี้หรือว่ามันมากกว่านี้ เพราะว่าไม้ที่อิหร่านแพงมากนางบอกนะทุกคน แต่ว่ายังไม่เคยไปดูหรอก ถ้าเบลเห็นจริงๆอาจจะไม่แพงขนาดนั้นก็ได้เราก็ไม่ได้เอาอันใหญ่เนาะ เพราะบ้านสงสัยนางคิดว่าเบลนะอยากได้อันใหญ่ๆมั้งทุกคน นางก็ไม่รู้ว่านางเคยเห็นมันเป็นโต๊ะใหญ่ๆคงจะแพงมากๆเลยเนาะ แต่ว่าเราว่าเอาอันเล็กๆพอได้ตั้งอย่างเงี้ยคงจะสวยดี แต่ว่าเรามีลูกเล็กกับทุกคนเดี๋ยวปีนเดี๋ยวป่ายนะโอ้ยเก็บไว้ดีกว่า เอาแค่โซฟานั่งอะก็พอแล้วสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักเข้ามาได้เลยนะทุกคน ปลาร้าบองกุนเชียงปลาสลิดกุนเชียงแซลมอนกุนเชียงอกไก่ก็ยังมีของพร้อมส่งนะคะ ช็อกโกแลตจากประเทศอิหร่านก็ยังมีเหมือนเดิม ผลไม้กวนเหลือ1ถุง ใครสนใจรับทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ผลไม้กวนแบบแผ่นนะทุกคนของพร้อมส่งวันที่ 21 พฤศจิกาคมนี้ ใครสนใจสั่งเขาสั่งจองเนี่ยก็คือทักมาจับมาจองกันได้นะจ๊ะ ช้าหมดอดเด้อ เพราะว่าเอาไปได้ไม่เยอะ เพราะว่าที่ร้านมันมีหมดแค่นี้ <laughs> เราไปตามหาแล้วทุกคน มันได้แค่นี้ค่ะ มันมีมาไม่บ่อยนะ ผลไม้กวนไปเป็นแผ่นน่ะ ถ้าเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะมีเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆยาวๆน่ะทุกคน ทั้งใหญ่ทั้งยาวน่ะ มันหายากจ้า
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ Good night ฝันดี บ๊ายบายค่ะ